สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มีเมนูมาฝากมาต้อนนะครับ เป็นตำหมูยอครับนี่ ตำหมูยอใส่บักถั่ว ใส่อิหยังล่ะ อิหยังเนาะ <laughs> บักเขือครับ บักเขือกินข้าวเหนียวพี่น้อง มา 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 มื้อนี้นั่งกินอยู่นี่ครับ บ่ได้ไปถ่ายข้างหน้า เพราะว่าข้างหน้าเขาเปิดเพลงเนาะ ย้านเพลงเข้ามา อันในอันวิดีโอเดี๋ยวโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ต้องระมัดระวังเนาะ มา มาพี่น้องแซ่บๆ ตบตูดด้วยบักม่วงโชคอนันต์ สุดยอดเลย กินข้าวเหนียว มะเขือกำลังเป็นหน่วยครับ ข้าวเหนียวครับ จับๆ เลย ม่วงตบตูดพี่น้อง แบบหวาน นี่มานั่งกินอยู่หลังบ้านนะครับ ครับ หมูยอตำใส่ถั่วแซ่บๆ บักม่วงครับ ฝาดเผ็ด กินกันด้วย บักม่วงนำครับ ฝาดเผ็ดแฮง จะมาฮ้อนนะครับ มื้อนี้เหงื่อแตกแล้วบัด เพราะว่านั่งอยู่หลังบ้าน โอ้ ส่วงแฮงพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเมนูมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นตำหมูยอพี่น้อง ใส่ถั่ว แล้วก็ใส่บักเขือนะครับ ก็ตบด้วยบักม่วงนะครับ ข้าวเหนียวนี่ครับ นี่ครับ ขอจบคลิปแค่นี้ไปก่อน เผ็ดแฮงนะพี่น้อง <laughs> เริ่มเผ็ดแล้วครับ บาดนี้ กินต่ออยู่หรอก แต่ว่าสิถ่ายคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามพ่อใหญ่โจ บ้านโนนค้อ นี่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปวิดีโอเนาะครับ นี่ก็เดี๋ยวสิมารีวิวนะครับ บักเขือเทศนะครับ เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับ ทุกเทื่อปลูกนี่จะบ่ค่อยเป็นเนาะ ก็เลยเอาอันนี้ครับ เอาไม้ไผ่เอาหยังนี่มาเฮ็ดห่างให้เพิ่นขึ้นได้นะครับ ก็จะบ่หักเนาะ ทุกเทื่อกำลังจะเป็นหน่วยก็หักนะครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน บรรยากาศลมมันเย็นๆ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอาหมา เอาหมาตื่น อัน หมาตื่น เอา หมาตื่นลมพี่น้อง แล่นหนีละบาดข้าวปุ้น